ครับกัดแล้วครับ แต้มที่สองครับ โอ้โห น่าจะมีไซส์อยู่นะแต้ม โอ้กัดอยู่นู้นครับไกลๆไม่ได้ถ่ายตอนตี พอได้อยู่ครับ เหยื่อเล็กๆนี่ครับไซปลา สองแต้มครับวันนี้ นี่แต้มแรก แต้มแรก แต้มสอง ให้ดูตัวปลาไซปลาสวยๆไซปลา เฮ้ยเบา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  เฮ้ยไซปลาสวยๆไซสวยๆจัดไปครับสองแต้ม นึกว่าจะไม่มีตัว เลยไม่ได้ถ่าย โอ้โดนนิดเดียว เกือบหลุดแล้ว <laughs> เหยื่อเล็ก กบจิ๋ว อย่าปักตะกร้าให้ครับ เล็กๆนี่โหกัดไม่มีพลาด กลับมากับลอก DC เหมือนเดิมไดนาโม นี่ครับ ตีลื่นดีครับ คุมฟูได้ดี ราคาไม่แรงครับ จัดไปครับ